บุรพารสมิง
พระพุทธคุณัง
บุรพารสมิง
พระธรรมเมตัง
บุรพารสมิง
พระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเย
ขอเรียนเชิญชวนร่วมพิธีสมโภชและเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อสมทบทุนสร้างศาลาการเปรียญณที่พักสงฆ์เทพนิมิตคุ้มเทพนิมิตบ้านนาตะแบงตำบลคำป่าหลายอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารวันพุธที่ 1 กุมภาพันธ์ 2566 ขึ้น 11 ค่ำเดือน 3 วันพิธีสมโภชเริ่มเวลา 7 นาฬิกาจะตั้งเครื่องบูชาบายศรีลงทะเบียนบวชชีพราหมณ์และตั้งต้นผ้าป่าสามัคคีณบริเวณที่พักสงฆ์เทพนิมิตต้อนรับผ้าป่าจากผู้มีจิตศรัทธาทั่วไปตลอดวัน เวลา 18 นาฬิกาพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ต่อด้วยพิธีสมโภชตลอดคืน วันพฤหัสบดีที่ 2 กุมภาพันธ์ 2566 ขึ้น 12 ค่ำเดือน 3 เป็นวันร่วมฉลองงานบุญประจำปีทหารผ่านศึกต้อนรับคณะผ้าป่ามีการครบงานตามประเพณีถึงเที่ยงคืน วันศุกร์ที่ 3 กุมภาพันธ์ 2566 ขึ้น 13 ค่ำเดือน 3 ร่วมทำบุญตักบาตรถวายภัตตาหารเช้าแด่พระสงฆ์มีการตั้งขบวนแห่ผ้าป่าสามัคคีร่วมถวายผ้าป่าเป็นเสร็จพิธีขอเรียนเชิญชวนพุทธศาสนิกชนและสาธุชนทุกท่านร่วมเป็นเจ้าภาพผ้าป่าสามัคคีร่วมพิธีสมโภชโดยทั่วกันพิเศษวันที่ 1 กุมภาพันธ์วันร่วมพิธีสมโภชณที่พักสงฆ์เทพนิมิตคุ้มเทพนิมิตบ้านนาตะแบงตำบลคำป่าหลายอำเภอเมืองมุกดาหารอย่าลืมอย่าพลาดเชิญเข้าร่วมพิธีและเป็นเจ้าภาพโรงทานโทรติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่ 095 814 2506
สัพพะทะนัง
สัพพะลาภัง
ภวันตุเม
รักขันตุสุรักขันตุ